เฮ้ยเพลงชั่วไอ้สัส เรื่องไหนโทษ อุ้ยตกใจโอ้โอ้ เชี่ยนั่งพักก่อนนั่งพักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮีย ไม่มีอาวุธ
ไม่ได้ save บุคลิกตอนนั้นด้วย
อุ้ยเฮียตกใจตกใจซ้ำซอง โอเค
เฮ้ย
โอ้เฮียตกใจ
ไอ้เหี้ยตกใจสัตว์
มันตึงไง มันตึงเฮียน่ากลัวว่ะ
เออ
ว้าย
แล้ว
กูตายไอ้เหี้ย เป็นกุ๊ก นิสัยเป็นอะไรดีวะ ลักษณะที่เลือกได้คำอธิบาย เป็นคนขับรถเร็ว มันเป็นข้อดีตรงไหนวะเนี่ยตาแมว สามารถมองเห็นได้ดีในเวลากลางคืนเป็นกุ๊ก เออเป็นกุ๊กต้องมีสายตาที่ดี <laughs> จริงแจ๋วไว้ดู เป็นกุ๊กที่ต้องมีสายตาที่ดี ทำไมแต้มไม่ใช้ได้สี่วะ
คนโหลดเยอะแน่เลยเครือข่าย
เออนักวิ่ง เป็นกุ๊กต้องกระเพาะหนา กระเพาะหนา-4แต่ต้องเอาอื่นด้วย เชื่องช้ากระเพาะบางกับกระเพาะหนามันจะขัดแย้งอะไรปะ ป่วยง่ายสะดุดตาสิ่งอมควัน <laughs> เอาสิ่งอมควัน มันต้องสิ่ง
ต้องเสียงของควันอยู่ว่าเราอะ
เออมันต้องสิ่งอมควันอยู่แล้วไอ้เหี้ย สิ่งอมควัน แต้มที่คุณใช้ได้ กระเพาะหนาตาแมวต้องว่องต้องนิดนึง อ๋อมันยังไม่ได้มันต้องเอาลบอีก อะไรดีวะ ตาแมวแล้วก็ อะไรวะแต้มที่ใช้ได้-2ไอ้ที่มันทุกอย่างมันแบบว่ามันไอ้นี่ไปหมดเลยอะหูหนวก เออหูหนวกโกหูหนวกเลยว่ะเพราะเราไม่ได้คุยในเกมอยู่แล้วเอ้ยไม่ได้ดิ มันจะไม่สมจริง เป็นคนหูหนวก โอ้บวก12เลยนะ เอาหูหนวกไปเลย <laughs> เหี้ย เอาอะไรดีวะ ป่วยยาก ป่วยยากเอาป่วยยาก เป็นคนโชคดีปะเผื่อฟาร์มของได้ดี ช่างยนต์ขั้นพื้นฐานปะ มีความรู้บำรุงรักษาและซ่อมยานพาหนะ แต่มึงเอาแล้วกันอันเนี้ยผู้ซ่อมรถอะ นักกายกรรม เป็นคนตาดีเหรอ อุ๊ยมองเห็นเพิ่มขึ้นอ่ะได้ละ
จะมีป๊อปกับเอสมาเล่นไหม
โอเคสวย หูหนวกสิงอมควันตาแมวป่วยยากตาดี <laughs> เดี๋ยวนะมีทั้งตาแมวทั้งตาดีอ่ะ <laughs> เฮียกูเป็นเชฟไงกูต้องแบบสายตาดีนิดนึง โอเค เริ่ม ชื่อ เป็นเพศชาย ชื่อ B E B B C B C เฮียว B C เฮียว ผิว ผิวเหลืองอ่อย ถักดีดถักดีดหนังหัวคือเฮียอะไรวะ เดดล็อกเงี้ย คอนโรยชื่อผมนี่เท่ว่ะ ถักเปีย ทหาร <laughs> ทรงผมทหาร
อัดคลิปได้ปะ
ฮะ
ลงแม่ปากเกมเมอร์
ได้เลย มันเป็นช่วงเวลาสุดท้าย เงียบๆก่อนนายทูต ที่จะ เฮียกำลังโหลดอยู่เลย200/400เฮียเพลงโคตรระทึกอะ frame rate เหลือ7น่าจะโหลดหนักนี่คือความตายของคุณ <laughs> นี่คือความตายของคุณว่ะ เริ่ม ต้อง tutorial ก่อนวะเนี่ยอ้าวอ๋อนี่ไง การหมอบหลังกำแพงหรือหลังรั้วเป็นการหลบหลีกที่ช่วยลดการถูกมองเห็นจากพวกซอมบี้ และคุณยังสามารถวิ่งในขณะที่หมอบได้อีกด้วย เจ๋ง หากวิ่งเหยาะๆวิ่งเต็มกำลังหากวิ่งเหยาะๆมันไม่ช่วยให้คุณรอดจากฝูงซอมบี้ดังนั้นคุณต้อง วิ่งให้เต็มกำลังกดปุ่ม Alternate ซ้าย เพศชายเป็นกุ๊ก BC Hill เพศชายน้ำหนัก80คุณลักษณะ เป็นคน smoking พิษภัยอยู่แล้ว <laughs> smoking พิษภัย ไม่เห็นมี tutorial เลยวะ โอเค tutorial อันนี้อะไรเนี่ยเซิร์ฟเวอร์อ๋อเซิร์ฟเวอร์ที่กูสร้างนี่หว่า เครื่องมือเซิร์ฟเวอร์ โอเคไม่น่ามีอะไร กด ESC แล้วกดคลิกขวาปุ่มคลิกที่ปุ่มชวนเพื่อนดับเบิลคลิกที่ชื่อของเขาเพื่ออนุญาตและส่งคำชวน เชิญเพื่อนอ๋อ นี่ไง โอเคโอเคกูสามารถเชิญพวกมึงได้
เข้ามาแล้ว
เดินตักแตก เข้าเกมแล้วเหรอ ตอนนี้กู จะอยู่ไหนวะ อ๋อกด alternate วิ่งเต็มกำลังกดชิปวิ่งเหยาะๆ เย้ยซอมบี้ชิบหายแล้ว โอ้โหซอมบี้เพียบเลย ไอ้เหี้ยสู้ไงอะ ไม่มีอาวุธโอ้โหเพียบ เอาละไอ้โทษ เหี้ยสู้ไม่ได้ไม่มีอาวุธ โอ้ยเพียบเลยสัตว์ เหี้ยเอาละ มึง กูไม่มีอาวุธเลย อันนี้ห้องน้ำแน่เลย เฮ้ย ยองยองได้ จุกจุกจุกเข้าป่า อาจจะไม่เห็นกู จุกเข้าป่าอยู่ กำลังกลับไปที่ถนนโอ้เหี้ยไม่เห็นก็เหี้ยละ โอ้ยซอมบี้เห็นไหมเพียบเลย วิ่งมาตอนเนี้ย เจอทางรถไฟ ไอ้จุ๊บ โอ้ชิต เหี้ยแล้วแบบแมปมันแบบมันไอเนี้ย แมปมันแบบกูไม่เห็นอะไรเลยอะแมปอะมันต้องไปไล่เปิดเอาอะ มึงเข้ามายังวะ
แต่งตัวอยู่
แต่งตัวอยู่ เดินตามถนน เฮ้ยแต่มันมองกว้างดีว่ะทักษะกูอะ มองเห็นดีมากตาแมวกับ อะไรวะ อันนี้ปะ
มาแล้ว
ตาแมวกับ ตาดีอะ มาแล้วเหรอ
ตังเกิด
โอเคอยู่ตรงไหนลองกดตัวเอ็มดูดิ
ยัง
อ๋อยัง กำลังโหลดอยู่ใช่ไหม เฮียระทึกว่ะ เดินต่อเนื่องเดินยาวๆ ไอ้แล้วเอสกับไอ้ป๊อปมันซื้อยัง
ยังไม่มา
ไม่มาใช่ไหม อ้าวทำไมกูตั้งชื่อ อ๋ออันนั้นมันตั้งชื่อข้างนอกอ้าวเดี๋ยวโคโนฮาร์กูไม่ได้ตั้งนี่หว่า มันชื่อ Steam เนี่ย โอ้ยแหลก น่าเพราะกำลังโหลดมึงเข้าเกมมั้ง กูเลยแหลก กำลังเดินกำลังเดิน เชี่ยกูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหไอสัตว์ ไม่เจอเมืองเลย เชี่ยทำไมไม่กูไม่เกิดในเมืองวะ เกิดในบ้านไกลปืนเที่ยง
แล้วมึงกดดูของไง
ดูของไอ้ข้างบนไงแถบข้างบนสองแถบเห็นปะ เฮ้ยหิวข้าว กูกินกินทั้งหมด อ้าวกินแล้วความทุกข์ใจบวกสอง แต่ความหิวลดไป50อะไรวะ อิ่มแป้ อิ่มมาก อิ่มมากๆเขาว่า
แล้วมันกดดูแบบว่าดูของไงวะ ไม่ดูของใน อ๋อเมาส์ไปชี้เหรอ
เออเอามาไปคลิกตรงนั้นน่ะมันจะขึ้นมา เดินตามถนนอยู่กู ไม่เจอบ้าอะไรเลย กูเดินออกไปไหนวะเนี่ยเฮียไม่เห็นเมืองเลยวะ
อุ๊ยกูล้ม
ล้มหนีซอมบี้เหรอ
ล้มวิ่งไปชนเองอะล้ม
อ้าว อ๋อ กดตีตัวอะไรวะ เฮ้ยเอ้าเฮียกูไปกดพูดทางนี้เฮียอะไรล่ะ <laughs> กดตัวคิวไอ้ทูตมันจะพูด ทางนี้ อีอะ อีไม่ทำอะไร ซอมบี้ตามกูมาเนี่ยไอ้เฮียกูมองกว้างมากอะ กูเป็นคนตาดีแต่ใส่แว่น โอ้โหกูเหมือนกูจะเดินออกจากเมืองเลยว่ะไอ้เฮีย เอ้ยเจอรถเจอรถพังอีก
นี่ก็เดี๋ยวเติม ถามได้แบบ
เดินไปที่นี่
มึงอยู่ไหนนะไอ้บี
โยเฮียไปนึงนะ แม่งดูยากสัตว์ โอ้ย
กูโคตรยากอะ
ดูยากมาก
โคตรใหญ่อะ
เฮียมึงต้องนับแบบช่องโคตรช่องโคตรช่องอ่ะ มึงต้องนับช่องเอาเลยอ่ะไงดีว่ากูชีวิตนี้ เดินตามกูเป็นร้อยอ่ะโอ้โหแม่งเฮีย จกมุมตึกจกมุมตึก จกมุมตึกจกมุมตึก จกมุมตึกโอ้โหเฮียอะไรเนี่ย โอ้โหเป็นแสน เหลือเชื่อ วิ่งเข้าป่าแล้วกู กูต้องกินน้ำไอ้เหี้ย วิ่งเข้าป่าก่อนโอ้ยโหแม่งหน้าบ้าน อุ้ยเจอรถ กูว่า ในบ้านนี้มีรถมีรถแน่ไอ้มีคนเจอรถแน่ ต้องจุกมุมตึกต้องจุกมุมตึก Shit
เชี่ยเอ้ยในบ้านมีซอมบี้โอ้โห เดินพรเลยโยม โอ้ย
เฮ้ยเหี้ย ชิบหาย เฮ้ยโดนแล้วโดน อุ้ยเหี้ยในบ้านซอมบี้เต็มเลย
นี่กูเอาแบบ ซอมบี้มองเห็นน้อยจริงปะเนี่ย
ฮะ
นี่กูเอาซอมบี้มองเห็นน้อยจริงปะเนี่ย
ซอมบี้มองเห็นน้อยคืออะไรวะ
มองเห็นได้ยากอ่ะ
ไม่รู้ กดไม่ได้เหี้ย
แม่งเห็นกูตั้งแต่กูยังไม่ทันได้
แม่งเอ้ย ไม่ไหว กูต้องลากซอมบี้ออกมาก่อน อุ้ยเยอะมากไอ้เหี้ยซอมบี้อ่ะ โอเคอย่าโลกอย่าโลกอย่าโลกกินอาหารก่อน หิวข้าวหิวข้าว เดินกินได้เดินกินได้ ลากซอมบี้ออกมา กินอาหารกินอาหาร อันนี้กินได้ไหมเนี่ย กินไม่ได้ จูเข้าป่าจูซอมบี้เข้าป่า ไม่ซอมบี้มองไม่เห็นเรา ตกใจสุดขีดกูตอนเนี้ย กระวนกระวาย รู้สึกตกใจ หัวใจเต้นได้เป็นจังหวะ จังหวะรัก
เชี่ยกระจกแตก ไม่เข้ามาแล้ว เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอวี
อะไร
ตาย
ตายไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกิดใหม่เกิดใหม่ ที่นี่บ้าน กูอยู่มึงตายตรงไหนวะ ที่เปิดกระป๋องไอ้เหี้ย หยิบดิ รอเหี้ยอะไรล่ะ เปิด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 กระป๋อง เปิดหนึ่ง กินดิเหี้ย เอา กินไม่ได้ไอ้สัตว์อิ่ม หิวน้ำอ๋อเหี้ย หิวน้ำ กินน้ำได้ไหมเนี่ย เฮ้ยกินได้ เฮ้ยเพลงชั่วไอ้สัตว์ แบบไหนทูด อุ้ยตกใจโอ้โอ้ เชี่ยนั่งพักก่อนนั่งพักก่อนเดี๋ยวเปิดตั้งเปิดตั้ง เปิดตั้งได้ไหมเปิดตั้งได้ปะเปิดตั้ง เฮียกูต้องนั่งพักว่ะ เฮียโหกูเจ็บหัวใจเลยสัตว์โรคหัวใจจะกำเริบ นั่งพักก่อน เฮีย ไม่มีอาวุธ
ไม่ได้ save บุคลิกตอนนั้นด้วย
อุ้ยเฮียตกใจตกใจซ้ำซ้อน ตกใจซ้ำซ้อน ไอ้เฮียนี่บ้านที่เพิ่งมาปะเนี่ย ทำไมแบบว่าประตู
บ้านไหน
มันเปิดหมดเลยวะ บ้านแบบเป็นบ้านแบบบ้านชั้นเดียวหลังเล็กๆฉีกทั้งหมด ไอ้เหี้ยมืดแล้ววะ อุ้ยมาเข้ามาแล้วไอ้สัตว์โอ๊ย ชิบหาย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ไอ้บ้านหลังนั้นมีรถสีแดง เหี้ยอะไร มีรถสีแดง เอาเหี้ยกดผิด ปิดไปก่อน เหี้ยปีนข้ามต่างไงวะเอาติเน็ตอะ โอ้ยชน เหี้ย ปีนข้ามต่างไม่ได้ ปีนข้ามต่างกูตัวอะไรวะ
กดชิป
ชิบะ
เอ้ยไม่ใช่ต้องคลิกเปิด ต้องคลิกปีน
เปิดเธอเปิดแล้วอ่ะ
เปิดแล้วคลิกขวา
อ๋อโอเค ถ้างั้นกูต้องใส่เสื้อก่อน เพราะเสื้อกูมันแขนสั้น
มันจะมีให้เคลียร์กระจกอยู่
ใส่เสื้อรองเท้าผ้าใบ เสื้ออยู่ไหนวะ กูไม่มีอาวุธไงเหี้ยเคลียร์กระจกไม่ได้ อ้าวเสื้อกูไม่มี เชี่ยกูตายดีกว่ามั้งเนี่ยไอ้สัส <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ตายไม่ได้ มีชีวิตรอดต่อไป เชี่ยซอมบี้แค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้หรอกเว้ย
มันไม่มีนาฬิกาบอกอะ
ไม่รู้ว่ะ
โอ้โห
ตูล็อกเข้าไม่ได้ เฮียมาอีกแล้วไอสัตว์กูต่อยไปได้ไหมเนี่ย ต่อยกับตัวอะไรวะ
เฮ้ยมันเยอะไปอ่ะเฮ้ย
เยอะดิสัตว์ กูเยอะชิบหายฝั่งกูอะ
รู้เกิดไหนทีเนี้ย
อาจจะเกิดไม่ไกลจากกูเท่าไหร่หรอกมั้ง ต้องเป็นแพทย์วะ เป็นแพทย์แต้มบวก2เนี่ย ตาแมวแล้วกัน
โอ้ย
อะไรตายเหรอ
เยอะเกินไอ้เหี้ย
แล้วก็เป็นสิ่งอมควัน สิ่งอมควันอยู่ไหนวะ เฮียเป็นแพทย์เลือกสิ่งอมควันไม่ได้เหรอได้นี่วะ โอเคแต้มมา4เป็นนักวิ่งเลยสัตว์ เป็นแพทย์แล้วก็เป็นนักวิ่งอีกต่างหาก แล้วเป็นแพทย์ที่สิ่งอมควัน <laughs> บันทึก แพทย์ แพทย์ เป็นแพทย์ ต่อไป เลือกเป็น BC Heal โอเค
เฮ้ย
โอ้ยอย่าตกใจ
ไอ้เหี้ยตกใจสัตว์
มันตึงนะ มันตึง
เออ
เฮ้ยน่ากลัว เดี๋ยวนะ ตอนนี้กูอยู่ โรงพยาบาล กูอยู่ตรงเท่าไหร่วะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาใหม่1 1 2 3 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 4 25 26 27 28 29 30 31 32 33 33เฮ้ยชิบหาย
รถมันขึ้นได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่สงสัยละ
เชี่ยมีคนเคาะประตู
เปิดดิ
เปิดที่อะไรล่ะสัตว์ Zombie ปิดดิ ปิดประตู เชี่ย เอ้ากดผิด อุ้ยมันพังกระจกมาแล้ว เชี่ยเปิดไฟก่อน เฮ้ยน่ากลัว เฮ้ยเฮ้ย เหี้ยน่ากลัวว่ะ ว้าย
แล้ว
กูตายไอ้เหี้ย โอ้ยหัวใจจะวายไอ้สัตว์ เออ โอ้ย ไอ้โทษ กูไม่อยากเป็นหมอแล้วเพื่อน กูจะสู้กับมัน กูจะสู้กับมันอย่าสู้ไม่ได้ เชี่ยหัวใจจะวายเพื่อน เป็นหมอเหมือนเดิม โอ้ยเหี้ยหัวใจจะวาย เหี้ย เกิดไหนวะเนี่ย
บ้านนี้ปลอดภัยกูขอพักที่นี่ก่อน ไหนวะ
เกิดไหนวะ
ดูแผนที่ก่อนมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูเออเป็นอะไรกูปิดประตูบ้านก่อน ตอนนี้เป็นแพทย์ที่อยู่บ้าน ได้นะนับก่อน กูอยู่ อันนี้ 34
มึงดูแบบมึงดูนี่กู
กูอยู่33